ขึ้นได้จังไดฮึ ปีนได้จังไดวะ แม่นตัวแลนนี่ตัวเงินตัวทองคือปีนได้วะ
โอ้ขึ้นกกไม้พี่น้องเบิ่งแน่
พี่น้องเบิ่งนะ ตัวใหญ่ๆพี่น้องปีนต้นไม้เลยพี่น้องเลย
ปีนขึ้นต้นไม้เลยพี่น้องเอ้ยนี่ นู่น
โอ้
โอ้โหปีน ขึ้นต้นไม้พี่น้องเอ้ย
น้องอะไรอ่ะ
ตัวเงินตัวทอง
อ๋อปีนขึ้นอ๋อใช่เฮ้ยมันปีนได้ด้วยเหรอ
นั่นแหละ
ได้
เพิ่งเห็นนะเนี่ย
ปกติไม่เคยเห็นปีนเนาะ
ใช่ครับ
ใช่
เออเฮ้ยแปลกว่ะ
<laughs>
ปกติปีนไม่ค่อย
<laughs>
ใช่ครับ
ปีนนะ
ใช่ครับ
เพิ่งเห็นนี่แหละครับผมครั้งแรกนะเนี่ย
เออเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเนี่ย
<laughs>
เออ
โอ้พี่น้อง
ไป
นี่ครับผมพี่น้องโอ้ตัวเบ้อเร่อเลยนะครับ
มาจ้ามา โอ้
ตามติดชีวิต ตัวเงินตัวทองพี่น้องเอ้ยอยู่สวนลุมพินีพี่น้องเบิ่ง
สัตว์แบบนี้หายากนะนอกจากอยู่ที่
เลยครับผม โอ้ ว้าวพี่น้อง สองตัวนอนใกล้กันตัวนั้นตัวที่สามอยู่นู่นพี่น้อง นี่ครับผม ใหญ่มากๆ
รับน้องรับ
สบายดี
ไม่ได้รบกวนเด้
และก็สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสุคนเนาะนี่ครับ
อ นี่ครับผม
มื้อนี้ก็พบพ่อกับช่องบ่าวภูไทฝั่งลาวก็คือเก่าเด
นี่บ่าวผู้ไทย้ก็จะถ่ายตัวเงินตัวทองให้เนาะ
อมื้อนี้ก็ บ่าวภูไทฝั่งลาวมาถ่ายตัวเงินตัวทองพี่น้องได้เบิ่งนะครับตามติดชีวิตตัวเงินตัวทองพี่น้องเอ้ยนี่ครับ
หายากธรรมชาติแบบนี้สัตว์
นะครับผมพี่น้อง
หายากจริงๆนะ
เบิ่งครับพี่น้องเอ้ย
อยู่บ้านเฮาบ่ค่อยมีเลยนะบ่าวผู้ไทย
แม่นครับ
มันบ่มีมีแต่ตัวแล่นตัวแล่นกันยังหายากเนาะอยู่แถว
แล่นก็อยู่แถวป่าหายากพี่น้อง
ป่าแถวเขาแถวดงเนาะผมสิได้ก็ได้
นี่ครับพี่น้องโอ้โห ตัวบักใหญ่นะพี่น้องเนาะ
ใหญ่ดีครับ
เบ้อเร่อ โอ้นี่พี่น้อง
ตัวใหญ่เลยครับพี่น้องครับ
เบิ่งครับอ๋อเป็น เมตร2 เมตรนู่นนี่นะ
ดำ 2 เมตรพุ่นแล้ว
พี่น้องเอ๋ย
ครึ่งนึงกับเมตรแล้วนี่
เบิ่งครับผู้
ดูดิพี่น้องเอ๋ย
พี่น้องเบิ่ง
ตัวใหญ่จริงๆนะครับท่านผู้ชม
โอ้โห พี่น้องเบิ่งครับผม
มันขึ้นจากน้ำเนาะ นอนเอเป็ดเลย
ใหญ่จริงๆพี่น้องเอ้ย
นอนลง บอกให้น้องเขานอนนะครับเนาะ
ใหญ่ขนาดนี้พี่น้องเอ้ยเบิ่ง
อย่าเข้าใกล้นะน้องเดี๋ยวฟาดโทรศัพท์ตกน้ำนะ
นี่นะ นี่แหละ
ฟาดคนอีก ครับ
นี่ครับพี่น้อง ตัวนี้พี่น้องโอ้ เนี่ย ตามติดชีวิตตัวเงินตัวทองพี่น้องเอ้ย อยู่สวนลุมพินีพี่น้องเบิ่ง
สัตว์แบบนี้หายากนะ นอกจากอยู่ที่สวนลุมพินีนะครับท่านผู้ชม
เนี่ย
บ่าวปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้รับชมคลิป
นี่พี่น้อง
เอามันย่านแต่มันไปอยู่
โอ้โห เยอะจริงๆ เลย แนะนำให้ทุกคนอย่าเข้าใกล้เด้อพี่น้อง อย่าจับอย่าบายนะพี่น้องนะ เพราะว่าเพิ่นติดป้ายไว้แล้วนะครับผม ห้ามเข้าใกล้ครับผม ถ้ามันกัดขึ้นมา รับผิดชอบเองนะครับพี่น้องนะ โอ้โห พี่น้อง ใหญ่จริงๆ พี่น้องเอ้ย นี่ฮะ โอ้ พี่น้อง ใหญ่มากๆ เลยครับผม โอ้ ว้าว พี่น้อง สองตัวนอนใกล้กัน ตัวนึงตัวที่สามอยู่นู่นพี่น้อง นี่ครับผม ใหญ่มากๆ ใหญ่บ่พี่น้องเบิ่ง นี่ โอ้โห นี่ ตัวดำมาเริ่มเทิ่มเลยพี่น้อง อ๋อ พี่หางมาพี่น้องเอ้ย ของพี่ 2 เมตร 3 เมตร บ่าวผู้ไทว่าพี่น้อง อ๋อ พี่น้อง ตัวนี้ใหญ่จริงๆ นี่ เบิ่งฮะพี่น้อง โอ้โห พี่น้องเอ้ย นี่ ใหญ่มากเลย เริ่มเทิ่มเลยพี่น้อง ตัวนี้นอนอยู่นี่พี่น้อง เบิ่ง เป้อยู่พี่น้องเอ้ย เนี่ย โอ้โห พี่น้องเบิ่งครับ ตัวเงินตัวทองพี่น้องเอ้ย